สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อี เอส ดี Channel เรามาพบกันเป็นประจำมาสรุปผลฟุตบอลทั่วไทย รวมถึงสรุปตารางคะแนน ทั้งไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองและไทยลีกสาม รวมถึงฟุตบอลไทยวีแมนลีกประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายน และแต่ละทีมที่ลงเล่นมีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม มากันที่ผลฟุตบอลอย่างลีกสูงสุดอย่างไทยลีกหนึ่งเป็นเกมนัดที่ ยี่สิบสาม ของฤดูกาลแมตช์กลางสัปดาห์ในเกมคู่วันพฤหัสบดี คู่แรกคิกออฟเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นเกมบิ๊กแมตช์ประจำวันระหว่างราชบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแบงคอกยูไนเต็ดเกมนี้เริ่มมาเพียงแค่ หก นาที ราชบุรีขึ้นเกมมาทางฝั่งซ้าย กรวิทยสาจ่ายบอลมาตรงกลางให้กับมาทิวสลิมา ก่อนชิปบอลมาทางขวาให้กับสัญชัยนันทศิลา เติมขึ้นมายิงบอลแสกหน้าปฏิวัติคำไหมเข้าประตูไปส่งราชมังกรขึ้นนำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ ต่อมาราชบุรีได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งศิวกรจากคูปศาสตร์จ่ายบอล killer pass มาให้กับกรวิทยสาได้หลุดเดี่ยว แต่เจ้าตัวนั้นยิงไปติดเซฟปฏิวัติคำไหมไปแบบน่าเสียดายชวดได้ประตูนำห่างต่อมาในทีที่ สามสิบสาม ราชบุรีขึ้นเกมมาทางฝั่งขวาไทรกุสซาโวจ่ายบอลให้กับมาทิวสลีมาแล้วโดนทางฝั่งของเอเวอร์ตันกอนซาเวสสกิดล่วงลงไปในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินชี้ให้เป็นจุดโทษทันทีแต่จังหวะนี้มี วี อาร์ ทักท้วงมาแล้วมองว่ามาทิวสลีมานั้นยืนเหลือล้ำหน้าไปก่อน บี ยู เลยรอดตัวจุดโทษจากจังหวะนี้ไปต่อมาในทีที่ ห้าสิบ บี ยู ขึ้นเกมมาเวียเทพป้อมพันธ์จ่ายบอลให้กับวิลเลียมมอต้าก่อนตอกส้นให้กับวอนเดอร์หลุยหลุดเดี่ยวและแตะหลบทางหน้าของกำพลปฐมอาหกุลยิงโล่งๆเข้าประตูไปจังหวะแรกผู้ช่วยผู้ตัดสินนั้นยกธงให้ไปลูกล้ำหน้าไปก่อนแต่จังหวะนี้นั้น วี อาร์ ตีเส้นยืนยันว่าวอนเดอร์นั้นยังอยู่ในลายเลยทำให้แข้งเทพนั้นได้ประตูตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งต่อมาบียูได้ลูกเตะมุมกองหลังราชบุรีโหม่งเคลียร์มาเข้าทางเวเทพเก็บบอลได้ก่อนไหลต่อมาให้กับวันชัยจารุนงคารเปิดบอลให้กับเอเวอร์ตันกอนซาเวสโหม่งตั้งเข้าในให้กับสุพรรณสงฆ์โหม่งวืดหลุดกรอบออกไปอย่างน่าเสียดายต่อมาทีที่ เจ็ดสิบเก้า บียูขึ้นเกมมาวันชัยจารุนงคารจ่ายบอลให้กับรุ่งรัฐภูมิจันทึกก่อนส่งต่อให้กับวิลเลียมมอต้าพยายามพลิกแล้วบอลมันขุกขิกมาเข้าทางเจ้าตัวอีกครั้งหนึ่งได้ยิงบอลเสียบมุมเข้าประตูไปส่งแข้งเทพพลิกกลับขึ้นมานำพร้อมกับกลายเป็นประตูชัยในเกมนี้ส่งราชบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านแพ้ให้กับแบงคอกยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองเรามาฟังบทสัมภาษณ์ของวิลเลียมมอต้าผู้ทำหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์เป็น Man of the Match ในเกมนี้กัน
โอเคครับ จบลงไปแล้วครับกับ สอง ประตูต่อหนึ่งชัยชนะของแบงคอกยูไนเต็ดนัดนี้ Man of the Match ของเราครับวิลเลียมโมต้าทำประตูได้ครั้งหนึ่งนอกจากนั้นยังเป็นประตูชัยของแข้งเทพด้วย เขาเองรู้สึกยังไงครับนัดนี้
Congratulations on your goal, and it's a winning goal for the team. How did you feel today?
สวัสดีครับ Yeah, it's very happy because uh, Make one goal and I help my team again. But for me, more important, make it three point. In this game, very hard. Ratchaburi have a good team. So I go now take a rest for next game.
ก็ดีใจมากนะครับที่สามารถทำประตูได้วันนี้นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถช่วยทีมเก็บชัยชนะได้อีกครั้งนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คืออาพาทีมคว้าชัยชนะตามเป้าหมายได้ครับ แล้วก็หลังจากนี้เราจะโฟกัสต่อต่อไป แล้วก็จะพยายามอ่าพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อเกมต่อไปครับ
ครึ่งเวลาแรกจะเห็นได้ว่ารูปเกมของแบงคอกยูไนเต็ดค่อนข้างเป็นรองเจ้าบ้านพอสมควรเกิดอะไรขึ้นในครึ่งแรกครับ
Uh, in the first half, it looks like Ratchaburi was playing better, and we were the second uh, second best. Uh, what happened in the first half?
Yes, first half is very, very hard because very hot also. But I say, Ratchaburi have a good team. Yes, we try for control the ball, but sometimes can, sometimes not. But we still play, play for, for make three point. So yes, we can.
ก็จริงๆครึ่งแรกมันอากาศค่อนข้างร้อนมากนะครับ แล้วก็ชลบุรีเป็นอ่าราชราชบุรีเป็นทีมที่ดีนะครับ ก็มันไม่ได้ง่ายเลยที่มาเยือนราชบุรีในวันนี้นะครับ แต่ว่าเราก็พยายามเล่นกันครับ พยายามช่วยกันเล่นเล่นกันแล้วก็ได้สามแต้มมาครับ
ช่วงพักครึ่งโค้ชแบนมีการแก้เกมยังไง รวมถึงตัวเขาเองพยายามเล่นในสไตล์ที่มันแตกต่างอย่างไรรูปเกมครึ่งหลังถึงได้ดูดีและกลับมาชนะได้ครับ
In the second half, we were better. What did the coach change of the tactic, and how did you change yourself in the second half that we play better?
Yes, coach give confidence for us. He say continue to play. We can change this, this game. Yes, I think everybody listen him. And we make one goal first. After we make two goals and make three point for, for go home.
ก็จริงๆ ช่วงพักครึ่งครับโค้ชแบนก็มีการให้ความมั่นใจนะครับให้แท็กติกกับทีมลงไปแล้วทุกคนก็เชื่อมั่น ทุกคนมีความมั่นใจ แล้วพอเราได้ประตูแรกประตูที่ สอง ก็ตามมาจนได้ประตูชัยชนะในที่สุดครับ
แน่นอนครับเมื่อวานบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสะดุดวันนี้แบงคอกยูไนเต็ดเก็บสามแต้มได้เส้นทางลุ้นแชมป์ยังเปิดกว้างมากๆเลย เขาเองรู้สึกอย่างไรกดดันหรือมั่นใจขนาดไหนในฤดูกาลนี้ครับ
Uh, as we know, uh, Buriram dropped the points yesterday, and now that we got the three points today, the title race is still on for us. Uh, how you feel? You feel confidence or you feel any pressure?
No, we still confidence. We know we have a chance for, for win this, this season, but we have many games in front. We have to be step by step. Next game you have, you have very hard game in the home. So yes, let's go. Let's fight together. We hope we make champion this season.
ก็แน่นอนตัวโมต้าเองก็ยังมั่นใจอยู่นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ยังมีอีกหลายเกมเพื่อต้องลงเล่นอย่างเกมหน้าก็เป็นเกมที่หนักนะครับที่ต้องเจอท่าเรือเนี่ยถึงแม้จะเล่นในบ้านเราก็ตามนะครับ แต่ว่าเรามีความมั่นใจที่เราจะคว้าแชมป์ตามเป้าหมายของเราให้ได้ครับ
โอเคครับและยินดีกับชัยชนะวันนี้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เรามาดูสถิติเกมคู่นี้เปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นแบงคอกที่ทำได้ดีกว่าที่ หกสิบสี่ต่อ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ การจ่ายบอลก็เป็น บี ยู ที่ดีกว่าที่ ห้าร้อยห้าสิบสาม ครั้งสำเร็จ สี่ร้อยแปดสิบสอง ครั้ง ส่วนราชบุรีจ่ายบอลอยู่ที่ สามร้อยแปด ครั้งสำเร็จ สองร้อยยี่สิบแปด ครั้ง ส่วนโอกาสยิงนั้นยังเป็นทางฝั่งของ บี ยู ที่ทำได้ดีกว่าที่ สิบสี่ ครั้งยิงตรงกรอบ หก ครั้ง ส่วนราชบุรีนั้นมีโอกาสยิง เก้า ครั้งยิงตรงกรอบ สอง ครั้ง เตะมุมในเกมนี้เป็น บี ยู ที่เป็นฝ่ายเตะมุมมากกว่าที่ สี่ต่อ สาม ครั้ง การฟาวล์เป็น บี ยู ที่ทำฟาวล์มากกว่าที่ เก้าต่อ แปด ครั้ง ส่วนใบเหลืองในเกมนี้นั้นเป็น บี ยู ที่โดนมากกว่าที่ สี่ต่อ สอง ใบ มากันที่คู่ที่สองของวันคิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นเกมในคู่ระหว่างนครปฐมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์ เกมเริ่มมา สิบสี่ นาทีศาสนพงษ์วัฒยุชุติกูลไปเข้าบอลหนักใส่คิเมเนกิวบ้าแล้วเสียฟาวล์จังหวะนี้ห้อง control room ของ วี อาร์ มีการเช็คใบแดงแล้วเรียกผู้ตัดสินให้ไปดูจอที่ข้างสนามปรากฏว่าลูกนี้นะผู้ตัดสินในสนามมองว่าน้ำหนักความรุนแรงยังไม่มากพอพร้อมกับให้ใบเหลืองกับศาสนพงษ์ในจังหวะนี้ไปต่อมาในทีที่ สี่สิบแปด นครปฐมทำเกมขึ้นมาอนุกรสังรำจ่ายบอลทะลุช่องให้กับเลสลี่อาโบหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนจ่ายเข้ากลางมาให้กับคาฟานโดซิมี่วิ่งมาชาร์จเข้าประตูไปส่งเสือป่าราชาขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ต่อมานครปฐมตัดบอลที่กลางสนามและเป็นทางด้านของเลสลี่อาโบได้หลุดเดี่ยวแต่ยิงไปติดเซฟนนท์ม่วงงามไปแบบน่าเสียดายต่อมาที่ที่ หกสิบห้า นครปฐมได้ลูกฟรีคิกทาคุอิโตะเปิดบอลมาให้กับคาฟาโรซิมี่กับตัวยิงบอลเข้าประตูไปส่งเสือป่าราชานำห่างแต่ลูกนี้นั้นมีการเช็ค วี อาร์ เกิดขึ้นและเป็นทางฝั่งของคาฟาดูเรซิมี่นั้นยืนเหลื่อมล้ำหน้าไปก่อนลูกนี้เลยโดนรีบสกอร์คืนไปต่อมาในทีที่ แปดสิบสี่ ลำพูนขึ้นเกมมาทางฝั่งซ้ายศิโรจน์ทองลากบอลไปสุดเส้นก่อนเปิดบอลเข้าไปโดนแขนทางด้านของอามินีเชกีนี่ผู้ตัดสินชี้ให้เป็นจุดโทษทันทีแต่จังหวะนี้มีการทักท้วงของห้อง วี อาร์ และให้ผู้ตัดสินไปดูจอ วี อาร์ ที่ข้างสนามปรากฏว่าลูกนี้บอลไปโดนหัวไหล่ของเชกินี่ผู้ตัดสินเลยกลับคำตัดสินไม่ให้จุดโทษกับลำพูนวอริเออร์ในจังหวะนี้ต่อมาในช่วงท้ายเกมลำพูนวอริเออร์โหม่งบอลเข้าไม่กรอบเขตโทษซิโร่จะทองหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงแต่วัฒนาชัยสะทองจันทร์ยังเซฟเอาไว้ได้จบเกมนครปฐมยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะลำพูนวอริเออร์ไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ เรามาดูสถิติเกมคู่นี้กันเปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นลำพูนที่เหนือกว่าที่ ห้าสิบแปดต่อ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ การจ่ายบอลก็เป็นลำพูนที่ดีกว่าที่ สามร้อยยี่สิบห้า ครั้งสำเร็จ สองร้อยสี่สิบหก ครั้ง ส่วนนครปฐมนั้นจ่ายบอลอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ครั้งสำเร็จ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งโอกาสยิงเป็นนครปฐมที่ยิงมากกว่าที่ เก้า ครั้งยิงตะกรอบ สี่ ครั้ง ส่วนลำพูนนะมีโอกาส หก ครั้งยิงตะกรอบ สาม ครั้ง แต่มุมในเกมนี้ลำพูนได้โอกาสมากกว่าที่ หกต่อ ห้า ครั้ง ส่วนการฟาวล์นั้นเป็นนครปฐมที่ทำฟาวล์มากกว่าที่ สิบห้าต่อ สิบเอ็ด ครั้ง ใบเหลืองในเกมนี้เป็นนครปฐมที่โดนมากกว่าที่ สี่ต่อ หนึ่ง ใบ เรามาสู่ตารางคะแนนของทางฝั่งของฟุตบอลรีโวไทยลีกประจำ matchday ที่ ยี่สิบสาม คันจ่าฝูงยังเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี ห้าสิบ คะแนน อันดับที่สองเป็นแบงคอกยูไนเต็ดมี สี่สิบแปด คะแนน และแข่งน้อยกว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ หนึ่ง นัด ตามมาด้วยการท่าเรือ เอฟ ซี อันดับที่สามมี สี่สิบห้า คะแนน อันดับที่สี่เป็น บีจีปทุมยูไนเต็ดมี สามสิบแปด คะแนน อันดับที่ห้าเป็น muangthongunited มี สามสิบสี่ คะแนน อันดับที่หกเป็นราชบุรี เอฟ ซี มี สามสิบสอง คะแนนข้ามมาที่โซนท้ายตารางไปอุทัยธานี เอฟ ซี อยู่อันดับที่ สิบสี่ มี ยี่สิบสาม คะแนน อันดับที่ สิบห้า เป็นตราด เอฟ ซี มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน และบริเซโร เอฟ ซี อยู่อันดับสุดท้ายของตารางมี ยี่สิบ คะแนน มาที่ดาวซัลโวของศึกไทยลีกหนึ่ง อันดับที่หนึ่งเป็นวิลเลียมมอต้าจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไป สิบหก ประตู ตามมาด้วยวิลเลียมลีลาจากชลบุรี เอฟ ซี และสุภชัยใจเด็ดที่นำเป็นดาวซัลโวคนไทยณขณะนี้ทำไป สิบสี่ ประตูเท่ากันตามด้วยอันดับที่สี่ จองอูกึนจากพีทีประจวบ เอฟ ซี ทำไป สิบสาม ประตู อันดับที่ห้า เป็นธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือ เอฟ ซี และริคาโดซานโตสจากอุทัยธานี เอฟ ซี ที่ทำไป สิบสอง ประตูเท่ากัน มาที่แอสซิสต์ของศึกไทยลีกหนึ่ง อันดับที่หนึ่งเป็นปรเมศอาจวิไลจาก muangthongunited และรอสทาเดรี่จากการท่าเรือ เอฟ ซี ทำไป แปด แอสซิสต์ อันดับที่สามเป็นวีรเทพป้อมพันธ์จากแบงคอกยูไนเต็ด สเวนลองเกียวจากขอนแก่นยูไนเต็ด และมามูดเอสจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไป เจ็ด แอสซิสต์และตามมาด้วยอันดับที่หกเป็นทางด้านของเททองบุญมาทันจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและธนาเศรษฐ์สุจริตจากตราด เอฟ ซี ทำไป หก แอสซิสต์ มาดูในส่วนของคลีนชีตอันดับที่หนึ่งเป็นปฏิวัติคำไหมจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไป สิบเอ็ด คลีนชีตอันดับที่สองศิวรักษ์เทศสูงเนินจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำไป สิบ คลีนชีตอันดับที่สามเป็นกำพลปฐมอาหกุลจากราชบุรี เอฟ ซี ทำไป เจ็ด คลีนชีตอันดับที่สี่เป็นสรนนท์อนุอินทร์จากเชียงรายยูไนเต็ดสมพรยศจากการท่าเรือ เอฟ ซี จิรวัฒน์วังคพันธ์จากขอนแก่นยูไนเต็ดและชัดชัยบุตรพรหมจากพีทีประจวบ เอฟ ซี ทำไป หก คลีนชีต และทั้งหมดนี้ก็คือผลฟุตบอลทั่วไทย ประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายน ทุกคู่ทุกสนามนะครับผม ท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมสมัครแพ็กเกจบอลไทย ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อฤดูกาล พร้อมลุ้นรับรางวัลใหญ่ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาท สมัครและไปร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆนี้ด้วยกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร ก็พิมพ์มาบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ